สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในแมป สร้างเรือเพื่อเอาตัวรอดนะครับ
เย้ เล่นยังไงครับ
ให้คุณสร้างเรือแต่ว่าผมสร้างไปแล้ว ทุกคนสามารถสร้างเรือเป็นของตัวเองได้นะครับ ที่ save อันนี้คือให้เรา save เรือเอาไว้แล้วก็ โหลดเพื่อ ทำเรือแบบคราวก่อนแบบเราไม่ต้องสร้างเอง
อืม
โอเค คุณ
ครับผมครับ
สามารถ นั่งได้เลยนะ
อ่ะผมไปเรือคุณก่อนได้ไหม นั่งเรือคุณก่อนเนาะ
โอเค
อึ๊บ ผมอยู่ไหนเนี่ย
คุณนั่งเข้าไปข้างในเรือ
อ้าวแล้วข้างบนที่นั่ง <laughs> ข้างบนที่นั่งมันไม่นั่งข้างบนไปอยู่ข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวคุณชนอะไรกระแทกข้างบน
อ๋อ เข้าใจทำมากผมเห็นตัวเองไหมเนี่ย
ไม่เห็น
อ้าว <laughs> โอเคอ่ะ
ดูข้างนอกมันจะตื่นเต้นดี
ดีมากดีมาก รู้สึกปลอดภัยเลย Titanic
เรือ Titanic ของผม
อลังการมากครับอ่ะแล้วคุณบังคับหรือยัง
กำลังจะบังคับ
โอเค
นี่3 2 1
สองหนึ่ง ไปเล
เดินหน้าเต็มตัว
ย โอ้ โอ้โหตื่นเต้นมากอึ๊ดชนของใครอ่ะ
ชนเรือทหารไม้
ของเราเท่กว่า <laughs>
เปื้อนคือเรือนูบเรือไม้คือเรือนูบ
อะไรเนี่ยต้องผ่านหินให้ได้เหรอ
ต้องผ่านหินให้ได้แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคที่ แรงกว่านี้อีก
อือหือ ไปเรื่อย
แมปนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ
ๆเอาชนะแล้วเหรอ
ผมเห็นแล้วมันก็น่าสนใจยังไม่ได้ชนะเลย
อ๋อโอ้โห อะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะหินไทเทเนียมเหรอภูเขาน้ำแข็ง หินอะไรสีเงินเงิน
มันคือ หินที่เอาไว้ไปทำน้ำมัน ซึ่งเป็นหินยักษ์ที่ตอนนี้คุณอยู่ใน
อ๋อหินฟอสซิลใช่ไหม มันจะเป็นน้ำมัน
มันคือหินมันคืออุกกาบาต
อ๋อ
ตกมาที่ยานอุกกาบาตตกมาที่ยานเราต้อง ขับเรือออกไปให้ได้
ว้าวผ่านละ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เราชนคือเราต้องเก็บเหรอหรือยังไง
ถ้าเกิดเราชนเนี่ยชิ้นส่วนของเรือจะหายไปเลย
อ้าว
แต่ว่าเราสามารถโหลดเรือกลับมาได้
อืม เรือเราแข็งแรงดี
ด่านที่พ่อขับเรืออยู่ตอนนี้คือด่านโรงเรียน
อืม
ทำไมนักเรียนต้องอยู่บ
<laughs>
นอะไรลงบ่อลงแม่น้ำในแม่น้ำโรงเรียนล่ะ
เด็กซนอ่ะสิ
เด็กสน
อันนี้ผมบังคับได้บ้างไหมครับเนี่ย
คุณบังคับไม่ได้ผมคือเจ้าของเรือ
อ๋อ
ผมคือกัปตัน
แซนด์วิชฮอทดอกเบอร์เกอร์ น่ากินมาก เห็นแล้วหิวเลย เสียดายของเอามาทิ้งลงน้ำทำไมกันครับ
คือด่านที่พ่อขับเรืออยู่ด่านที่หนูขับเรืออยู่เนี่ยคือ อ่ะผ่านด่านไปแล้วด่านเมื่อกี้ที่พ่อขับเรืออยู่เนี่ยคือด่าน
อืม
เบสบอลเหรอไม่ใช่สิ
ฟุตบอลเหรอ
บาสเกตบอลฟุตบอล
เออฟุตบอล โอ้โหหินเราจะชนหินแล้วล่มไหมเนี่ยมันจะล่มไหม
ไม่ใช่หิน อันคือกล่องโจรสลัด
ไม่ใช่อะไร อ๋อเหรอ
จะมา ทิ้งไว้กลางทะเลทำไมเนี่ย
อ๋อ อึ๊บ มาละ อะไรต่อไปตื่นเต้นจัง
มีปืนใหญ่ด้วย
อะไรอะเซอร์คัส คณะละครสัตว์เหรอ
ใช่ครับเซอร์คัส
อืม อืม ชึบชึบ ไอ้ที่เราชนเนี่ยเราได้คะแนนหรือว่ามันทำให้เราลดคะแนน
มันทำให้เรือของเราเนี่ยชิ้นส่วนหลุดออกไปแล้วก็เก็บไม่ได้เลยแต่ว่าเราสามารถเอาเรือกลับมาได้อยู่
อืม
ด้วยการ ชนะปะอุ๊บโหลดเรือใหม่ปั๊บ
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร โรงละครเหรอ
มันคือห้องหนังสือ
อ๋อห้องสมุดน่ะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงหนังสือลอยน้ำ แล้วได้ทองเพิ่มบวก25อะไรล่ะเนี่ย
ด่านน้ำกรด
โอ้โห โอ้ โหดมาก แบบนี้โอ๊ยเอาเอาเดี๋ยวเอาอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือเราละลาย
คุณทำยังไงอ่ะ อุ๊บ <laughs> อุ๊บไปแล้ว
เรือเราละลาย
แล้วผมจะทำยังไงว้า อุ๊บเลย
ให้
ทำไงอ่ะ
ผมจะทำเรือใหม่ก่อน
โอ้
อะไร Titanic respawn
ทำไงถึงจะรอดล่ะครับด่านนั้นน่ะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ผมไม่เคยเห็นเรือมันละลายแบบนี้มาก่อนเลยด่านนั้นอะ มีสารเคมีเยอะมาก
แล้วเรา spawn เรือตรงนั้นไม่ได้เหรอ หรือต้อง spawn ตรงนี้เท่านั้น
มันสปอนตรงนี้เท่านั้นอะ
อ๋อ
โอเค พ่ออยากนั่งตรงไหนดี
นั่งหน้าเลยครับตื่นเต้นดิ จึ๊บ
ผมนั่งไปแล้ว
อ้าวทำไมผมอยู่ข้างบน
ก็ผมนั่งข้างล่างไปแล้วน่ะ
นั่งยังไงนั่งข้างล่างยังไง อ๋อ
คือผมนั่ง คือผม ดูเหมือนจะ นั่ง ไปแล้ว
<laughs>
มือทะลุ เรือ โอเค เรือจะออกไปใน35 วินาที
เย่
35 34 33 32 31เอ้ยไม่สิ
<laughs> เดี๋ยวนานไปนานไป เอาตั้งแต่ห้าก็พอ
โอเค 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 1.0 1 9 1 1 9 7
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วละไปเถอะ
เนี่ย
รอนานแล้วเดี๋ยวหมดเวลา เขานับเวลา
ห่าน
นับเวลาถอยหลังด้วยเนี่ย
ไปเรือผมลองว่าห่านเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือคู่แข่งเราเหรอ
นั่นคือคู่แข่งเรา
สปีดเต็มตัว เอาเร็ว
เรือผมขึ้นบก
ทำไงอ่ะ โอเคลงได้ด้วยดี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 
เรืออะไรกันเนี่ย
ขับดีๆคุณเดี๋ยวผมเมาเรือ เดี๋ยวเวียนหัว อะไร
ห่านห่าน
รถผ่านมาแล้ว
ห่าน
ฮานอยู่นี่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้โอ้ยอยู่อวกาศเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ
ด่านที่สองคือ
๋อ
ด่านอวกาศ
มาดูมุมนี้ก็สวยดี
คือมันมีออบบี้ด้วยนะด่านอวกาศน่ะ
ไหนกระโดดไง
คือมันต้องกระโดดตรงจุดที่มันไม่ใช่น้ำน่ะมันคือจุดที่เป็นขอบฉากเลยเป็นออบบี้แดงๆนั่นก็คือลาวา
อืม
ออกไปจากด่าน
อืม
แล้วทำไม อวกาศเข้าไปในอุโมงค์อ่ะ
<laughs> โอ้โห
นี่คือ
ว่าโผล่โรงเรียน ชึบ ชึบ
คุณเห็นอะไรแปลกๆบนเรือไหม เห็นอุ๊ฟไหม
เห็นหัวคุณน่ะ <laughs> หัวโผล่หัวมาได้ไง ทำไงอ่ะ
ไม่รู้ผมแค่กดกระโดด
<laughs>
พ่อลองทำไหม
จะตกเรือไหม
หนูว่าไม่ควรทำนะมันจะตกเรือ
<laughs> สนามฟุตบอล ทำไมถึงทิ้งอาหารกันเต็มสนามเลย
คือมันไม่มีการบังคับแหละ คือมันไม่มี พัดลม อมเรือตรงนี้แหละ มันพังไปแหละ
อ้าว
ผมไม่ต้องบังคับ
แล้วกัน จะถึงด่านน้ำกรดแล้วเราจะรอดยังไงได้ล่ะครับเนี่ย
เราต้องสร้างเรือที่ทนน้ำกรดนั่นก็คือไทเทเนียม
แล้วคุณ อุ๊ย ชิ้นส่วนเรือหลุดหรือเปล่าเนี่ย
ดูเหมือนจะหลุด
โอ้ย มันจะโบแล้ว
<laughs> เรือโบโบ
เรา จะรอดยังไงเนี่ย <laughs> ผมหวาดเสียวจังเลย เรือเป็นรูแล้ว โอ๊ย ถึงไหนแล้วเนี่ย
ฮาน
โอ้โห เรือ พังขนาด โอ๊ย เรือพังขนาดนี้แล้วยังไม่ถึงด่านน้ำกรดเลย จะรอดไหมเนี่ย อ้าว
ผมว่าน่าจะรอดนะ ผมรอดไปหลายรอบแล้ว
ด่านน้ำกรดก็รอดเหรอ
อาบน้ำกรดก็รอด
โอ้ย
ผมเดินทางไกลไปที่ดินแดนไหนเนี่ย
ตื่นเต้น ผ่านแล้ว
ด่านหนังสือ
ไปเลย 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 สู้ๆ โอ้ยเรือ
ทุกอย่างเป็นหนังสือ
รูเลย อ่า
โอเค ยังพังไม่ถึงที่นั่งเรา คือหนูให้พ่อ แนะนำนั่งข้างในเรือ
อืม <laughs> ขอบคุณที่ให้ผมในเรือไม่งั้นผมตกไปแล้วเนี่ยอุ้ยน้ำกรดแล้วน้ำกรดแล้วเร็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 ว
ด่านน้ำกรดแล้ว
เฮ้ยมันหลุดชิ้นส่วนมันหลุดกว่าเดิมนะคุณ คุณอย่าไปชนสิ
ไม่
อย่าชนอย่าชนบังคับดีๆโอ๊ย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  หายหมดหายหมด ขับดีๆโอ๊ยโอ๊ยนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะคุณนั่นไงล่ะเอ้ยขึ้นมา ขึ้นมา
เรือรถอยู่ดี
ไม่ลดนะ ไม่ลด อ้าว <laughs> เดี๋ยวคุณสปอนเรือตรงนี้สิ คุณสปอนเรือตรงนี้
มันสปอนไม่ได้มันสปอนตรงนี้ไม่ได้
อ้า โอ้โหย แล้วกัน ทำยังไงจะผ่านได้นี่ครับ เฮ้ย มีนิวเคลียร์ด้วยเหรอ อะไรนุก
มันคือระเบิดด่านทั้งหมด
แล้วเราทำได้ไหม
มันต้องเสีย Robux น่ะ
อ๋อ
นุกคือต้องเสีย145 Robux
อ่ะ คุณสร้าง
245
ครับ
นั่นก็คือระเบิดทุกคนไม่ได้ แล้วก็ระเบิดด่านด้วย
คุณสร้างเรือให้มันแข็งแรงกว่านี้สิ <laughs> ผมเจอน้ำกรดก็พังหมด
โอเค ผมจะมีเรือให้โชว์โอคนอีกนั่นก็คือ
เอามาเลย
เรือ Noob Boat
ไหนเลย เอามาเลย เอามาเลย เอามาเลย
เรือ Noob Boat
เอามาเลย
นี่ครับเรือ Noob Boat
โอ้ย อันนี้ก็ตายสิ
ผมจะไปคนเดียวแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยว ไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยว รอผมด้วย เดี๋ยวผมด้วย
ผมจะไปคนเดียวแล้วกัน
เดี๋ยวผมตาย ตาย
ผมจะไปคนเดียวนะ
ไม่รอด
ไม่ นี่คือเรือ Noob Boat มันจะต้องเล็ก
โถ่เอ้ย
เรือ Noob Boat มันเล็ก
เดี๋ยวผมอยู่คนเดียวเนี่ย กลับมาก่อน กลับมาก่อน
Noob Boat
เขามีเรือส่วนตัวนี่
มันเป็นเรือกู้ชีพ
ไปเลยแล้วกัน อ้าว คุณมาแล้วนี่ เอาเรือมา ผมนั่งเรือคุณดีกว่า ผมนั่งเรือคุณดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เรือมันซิ่งมากเลยนะ โอ้ย มันจะตกไหมเนี่ย เดี๋ยว ผมตกแล้ว ช่วยด้วย
ผมจะไปคนเดียว
อ้าว แล้วผมจะอยู่ทำไมตรงนี้ล่ะ
ผมอยากไปคนเดียวนี่นา
เออ ผมรู้วิธีแล้ว
อะไรเหรอ
ก็พอเราเจอน้ำกรด เราก็เดินข้างทางไง แล้วเราก็เดินผ่านด่านไปเลยได้ไหม
คือ
ได้ไหม
เดี๋ยวค่อยลองดูก่อน
โอ้ย น้ำตกสวย เล่นน้ำตกดีกว่า อ้าว ตกแมป อ้า
<laughs> พ่อ
มีบ้านอะไรอยู่ข้างล่างน่ะ เอาเรือมา เอาเรือมาให้ผมหน่อย เอาใหญ่ๆกว่านี้ เอาใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไปผมนั่งแล้ว ไปเลย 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 อ้าว
คุณนั่งข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ
คือข้างหน้าสุดเนี่ยมันคือที่นั่งผมนะ
อ้าว <laughs> กระโดดแล้ว กระโดดแล้ว เรือสั่นอ่ะอ้าว นั่งได้ยัง
นั่งได้แล้วแต่ว่ามันสั่น พอหลุดออกมา
อ่ะ
ก็ไปนั่งตรงนี้อีกที
ไปเลย
เรือจะเดินทางใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
เย้ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ใครมี ก็9 ดอลลาร์มั่ง
ไม่มี
งั้นผมจะไม่ให้คุณขึ้น
เอา ผมอยู่ไหนอะ
คุณต้องการไปนั่ง
เอ๊ะ ผมนั่งอยู่ เอ้ยสบาย ไปเลย ซิ่งเลย
<laughs> เรือผมซิ่งมาก
ทำ เอา กดอะไรถึงซิ่งขนาดนี้
คือผมใช้ การ control ด้วยการเดิน
อืม
มันจะได้บังคับเรือ
ไปเลย ไปเลย ไปเลยฟึบ อืมชอบจริงอุกกาบาตนี่ ปึ๊บปึ๊บ ว้าว
คือด่านน้ำกรดเนี่ยเป็นด่านที่มี damage เรือเยอะมากที่สุดด้วยนะ
อืม
มันไม่ใช่เพราะ เรือละลาย ผมก็ไม่เคยเห็นเรือแบบนั้นมาก่อน โอ้โห ไม่
<laughs>
การบังคับเรือผมมันแตกแล้ว
ไปเลย
ฮาน ฮาน แฮน
ห่านไปเลยห่านเรือห่าน
ฮอน
เรือไทยทหาร
ฮาง
<laughs>
แฮน
โอ้ย ระวังครับระวังเลยครับเรือหลุดแล้วเนี่ยเรือเริ่มหลุดแล้วเนี่ย
ฮาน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 
คนไม่หลบถังเลยอ่ะ
คือผมไม่หลบเลยเพราะว่าการบังคับเรือของผมเนี่ยมันพังไปแล้ว ผมไม่สามารถบังคับได้
<laughs> โอ้ย เรือหลุดมาแล้ว ไอ้ ไอ้
ด่านปืนใหญ่
นั่น นั่นนั่นหลุดทีละชิ้นทีละชิ้น
<laughs>
จะรอดไหมเนี่ย ไป Let's go โอ้ ถ้าหลุด เดี๋ยวนะอันนี้คือจะเป็นด่านน้ำกรดหรือยัง
เหลืออีกผ่านไปอีก2ด่าน
ด่านน้ำกรดหรือยัง โอ้โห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 
ด่านหนังสือคือด่าน ถัดไปของด่านหนังสือคือ ด่านน้ำกรด
หลุดเยอะกว่าเดิมอีก จะรอดเหรอครับเนี่ยจะรอดเหรอครับเนี่ย
นี่
น้ำกรดแล้วน้ำกรดแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ดูดีดูดี ผมระหวาดเสียว อึ๊บ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อ้ายชนกิ่งไม้อยู่ รอดรอดรอดไหมรอดไม่รอดโอ้ย อันนี้แข็งไหมอ่ะโอ้ยรอดอยู่รอดอยู่ เย้ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยหินเยอะเลย เฮ้ยยังรอดยังรอด
มีประภาคารด้วย มองข้างบนสิ
ไหนโอ้สวยสวย
เรากำลังจะไปท่าเรือแล้วแต่ว่าโทษที ก้อนหินเยอะเกินด่านประภาคาร
โอ้กัปตันขับดีๆกัปตัน
ผ
อ้าอ้า
มบังคับทิศทางไม่ได้
โอ้ยผมตื่นเต้นมากเลย
ผมคือกัปตันอุ๊ฟ
เฮ้ย
ไม่ใช่กัปตันสมิธ กัปตันสมิธ
เออ
กินน้ำทะเลอยู่
<laughs> เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วชนะยังชนะหรือยัง ชนะหรือยังเอายังอีกเหรอ
จะชนะแล้ว
โอ้ย
เรือผม
จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม จะรอดไหม
ขอ เอ้ย
เฮ้ยอะไรอุ๊บอ่ะใครอุ๊บอ่ะ
ผมตาย
เอาคุณอุ๊บได้ไงคุณเป็นกัปตันนะ <laughs> เฮ้ยเรือยังรอดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วพวกสู้เร็ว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 เย่ชนะแล้วใช่ไหม เย่โอ้เย่ ถึงแล้ว <laughs> เย่โอ้โห ผมชนะแล้วคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย เย่ชนะแล้วเพื่อน
พ่อสงสัยไหมว่าเรือหาย
ทีมเราชนะแล้ว แล้วใครเนี่ย คุณอยู่ไหนเนี่ย
เป็นคนอยาก มาอยากเล่นเรือของเราบ้าง
อ่ะไปด้วยกัน
นั่งเลย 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 นั่งเลย
นั่งแล้วอ้าวคุณไม่นั่งข้างล่างเหรอ
เออนั่งข้างล่างก็ดีนะ เอ้ยคุณนั่ง ที่นั่งผม
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อ่ะเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่อ่ะคุณนั่งใหม่ โอเคยัง
โอเคละ
ไปเลยพาเพื่อนไปด้วย
แต่ว่าผมอยากให้คุณไปนั่ง ข้างบนแล้วก็ลงมาไปนั่งตรงนี้
แล้วกันเอาไป
ไปเลย ไม่
โอ้โหซิ่งมากเพื่อนหวัดเสียวไหมเพื่อน <laughs> เดี๋ยว เรือคว่ำ เรือตะแคง นี่มันโปไซดอนนี่ ฮือฮือฮือ ฮือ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 อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เรือละลาย
เดี๋ยวเรือละลายแล้วช่วยด้วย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 กระโดดกระโดดกระโดด ตายสิ
อะไรกันเนี่ย
เออเฮ้ย กัปตันครับ
เอ้ย
โหดมาก
เดี๋ยว เมื่อกี้เรือละลายไปกับน้ำมัน
ผมนั่งข้างบนบ้างก็ได้ ลองดู น่าตื่นเต้น
คือ คุณนั่งข้างบนแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะโดนอะไรกระแทกจนคนตาย
โอเค เอาไม่เอาก็ได้
นั่งข้างในก็ได้มันทะลุออกมาจากกล้องทะลุออกมาจากเรือได้นะข้างใน นั่งข้างในเลย อันคือที่นั่งผม
เอาเหรอ อ่ะ ไปแล้ว ไปเลย ลองอีกทีนึง
3 2 1ไป
เย่
มันเป็นอะไรนี่กันครับ ทำไมเรือผมเป็นงี้
เป็นแมปตื่นเต้นมาก ใครอุ๊บ
เพื่อนที่เคยนั่งเรือเราอยู่
<laughs> อะไรทำไมอุ๊บไปล่ะ อยู่ในเรือไม่ใช่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวทำไมเรือแตกอะ ไม่ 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 ผมยังไม่อยากตาย โอ้ย เกือบไป แล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ย
โอเคผมจะทำเรือส่วนตัว
ไม่มีเรือ โอเค งั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ภาค2นะครับ สวัสดีครับ
ผมจะทำเรือส่วนตัวเอง
โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เสียดายผมไม่ได้ไปหาสมบัติแล้ว
<laughs> เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่
โอเค นะพ่อเล่นต่อแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะ
ครับ สวัสดีครับ